เขตเลือกตั้งที่ 3 นายแพทย์อลงกตมณีกาศผู้สมัครสสเขต 3 นครพนมได้หมายเลข 4 และเขตเลือกตั้งที่ 4 นายชูกัน กุลวงศาผู้สมัครสสเขต 4 จังหวัดนครพนมได้หมายเลข 8 พร้อมประกาศสู้ศึกเลือกตั้งล้มแลนด์สไลด์ ด้านนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเคยเป็นรัฐมนตรีหลายสมัยได้เปิดเผยถึงความรู้สึกว่าวันนี้ดีใจ ได้มาพบปะกับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมรวมถึงให้กำลังใจผู้สมัครสสนครพนมพรรคเพื่อไทยทั้ง 4 เขตเลือกตั้งโดยเคยทำงานพัฒนาจังหวัดนครพนมมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจนกระทั่งมีโอกาสทำงานกับพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับว่า 8 ปีที่ผ่านมารัฐบาลเผด็จการได้สร้างภาระหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเปลี่ยนรัฐบาลต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายร่วมเผด็จการในการสร้างแลนด์สไลด์เชื่อมั่นว่าไม่ต้องอธิบายตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นการทำงานของรัฐบาลได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกจังหวัด เป็นโอกาสเดียวทางรอดของพี่น้องประชาชนที่จะรอดพ้นจากความยากจนนั้นก็จะต้องช่วยกันสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นอีสานจะต้องแลนด์สไลด์อย่างแน่นอนเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งในการชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายแบบปี 2554 ที่เราเคยทำมาแล้วเพื่อเอาชนะสว 250 เสียงมาจากเผด็จการ และถึงเวลาแล้วรอมานานถึง 8 ปีที่จะลอยอังคารฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสนับสนุนเผด็จการลงน้ำโขง ให้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กลับคืนมาให้ประชาชนอยู่ดีกินดี News24 พัฒนพงษ์ศรีเพียรชัยหรือแมนภาพข่าวหรือราชทิพย์ศรีรายงาน